ภาษาไทย วรรณคดี และวรรณกรรม
ไม้คม มีลูกน้ม หน่วยงาม คือสัปปุรุษสอนตาม ง่ายแท้ ไม้ผุ ดังคนซ้ำ สอนยาก ดัดก็ หักแหลกแล ห่อนหรือโดยตาม มิตรพาล อย่าคบให้ สนิทนัก พาลชัย มิตรอย่ามัก กล่าวไกล ครั้นคราวเขียดคุมชัก เอาโทษ ใส่ นา รู้เหตุ สิ่งใดสาย ส่อสิ้น กลางสนาม ภูเขา ทั้งแท่งล้วน ศิลา ลมพายุพัดพา บ่ขึ้น สรรเสริญและนินทา คนกล่าว ใจปราดหรือเฟื่องฟื้น ห่อนได้ จินจน ห้ามเพลิงไว้อย่าให้ มีควัน ห้ามสุริยะ แสงจันทร์ ส่องสาย ห้ามอายุ ให้หัน คืนเล่า ห้ามดัง นี้ไว้ได้ จึงห้าม นินทา รู้น้อย ว่ามากรู้ เริงใจ กลกบ เกิดอยู่ใน สาจอย ไปเห็น ชะเลไกล กลางสมุทร ชมว่า น้ำบ่อน้อย มากล้ำ ลึกเหลือ จระเข้ ขับนานน้ำ ชะไหนหาม พักเคย รถใหญ่ กว่ารัฐยา อยากแท้ เสือใหญ่ กว่าวนา ชะไหน อยู่ ได้แห่ เรือเครื่องขับ ชะเลแล แล่นโล ไปชะไหน น้ำเขียว ยุงว่าเงี้ยว ยุงตาม สายเหลือบหางยุงงาม ว่ายา ตาสาย ยิ่งนินวาม พรายเพลิด ลิงว่า ว่าวังว่า ว่าดิน โดยตาม พระสมุทร สุดลึกล้น คนนานา สายดิ่ง ทิ้งทอดมา ยังได้ เขาสูง อาจวัดว่า กำหนด จิตมนุษย์ นิสัย อยากแท้ ยังถึง รักกัน อยู่ขอบฟ้า เขาเขียว เสมออยู่ หอแห่งเดียว รวมห้อง ชังกันบ่แลเลี้ยว ตาต่อ กันนา เหมือนขอบฟ้ามาปอง ป่าไม้ มาบัง7 วัน เว้นดีดซ้อม ดนตรี อักขระ ห้าวันนี้ เนิ่นช้า3 วัน จากนารี เป็นอื่น วันหนึ่ง เว้นล้างหน้า อับเศร้า สีมอง ใครจะ ผูกโลกแม่ รัดรึง เหล็กเท่า ลำตาลตรึง ไป มัน มนยาผูกนานหึง หายเสื่อม ผูกเพื่อ ไมตรีนั้น แน่นเท้า วันตาย ความรู้ ดูยิ่งล้ำ สินทรัพย์ คิดค่า ควรเมืองนับ ยิ่งสาย เพราะเหตุ จักอยู่กับ กายอาตมานา โจรจาก เบียนบ่ได้ เร่งรู้ เรียนเอา สนิมเหล็ก เกิดแต่เนื้อ ในตน กินกาด เนื้อเหล็กจน กร่อนครำ บาปเกิดแต่ต้นคน เป็นบาป บาปย่อม ทำโทษซ้ำ ใส่ผู้ บาปเอง นกน้อย คน น้อยแต่ พอตัว รังแต่ง จุเมียผัว อยู่ได้ มักใหญ่ ย่อมคนวัว ภัยเพิด ทำแต่ พอตัวใส อย่าให้ คนยัน เห็นท่านมี อย่าเคลิ้ม ใจตาม เราอยากหากใจ งาม อย่า คร้าน อุตสาห์พยายาม การกิจ เอาเยี่ยง อย่างเพื่อนบ้าน อย่าท้อ ทำกิน คนใด ละพ่อทั้ง มารดา อันทุพพลชรา ภาพแล้ว ขับไล่ ไปมีปรา นีเนตร คนดังนี้ หรือแคล้ว คลาดพ้น ภัยยาน คุณแม่ นาหนักเพียง พระสุธา คุณบิดร ดูดอากาศกว้าง คุณพี่พังสิขรา เมรุมาตร คุณพระ อาจารย์อ่าง อาจสู่ สาคร หอมกลิ่น ดอกไม้ที่ นับถือ หอมแต่ ตามลมเรือ กลับ ย้อน หอมแห้ง กลิ่นกล่าวคือ ศีลสัตว์ นี้นา หอมสุด หอมสะท้อน ทั่วไกล ไกลถึง การบัว บอกลึกตื่น ชลทาน มารยาทสอสันดาน ชาติเชื้อ โชดฉลาดเพราะคำขาน ควรสาบ ย่อมยา เหี่ยวแห้งเรือ บอกร้าย แสลงดิน ถึงจน ทนสู้กัด กินเกลือ อย่าเที่ยว แลเนื้อเถือ พวกพ้อง อดอยาก เยี่ยงอย่างเสือ สะงวนสัก โซกอ เสาะใส่ท้อง จับเนื้อ กินเอง โคควาย วายชีพได้ เขาหนัง เป็นสิ่ง เป็นอันยัง อยู่สาย คนเด็ด ดับสูญสังขานร่าง เป็นชื่อ เป็นเสียงได้ แต่ร้าย กับดี สูงสาร สี่เท้าอย่าง เหยียบยัน บางคาบเฉียวไปพลัน พลวกพลัง นักรู้ ร่ำเรียนทัน ถึงมาก ก็ดี กล่าวดัง น้ำพลังพลัง พลาดถอยทางความ น้ำใช้ ใส่ตุ่มตั้ง เต็มดี น้ำอบ อาอินทรีย์อย่าพร่อง น้ำปูนใส่เต้ามี อย่าขาด น้ำจิต อย่าให้คอง ขัดน้ำใจใคร เพื่อนกิน สิ้นทรัพย์แล้ว แนงมี หา ง่าย หลายหมื่นมี มากได้ เพื่อนตายถ่ายแทนชีวา อาจ หา ยาก ฝากผี ไข่ ยากแท้ จากหาม อ่อนหวาน มานมิตรล้น เหลือหลาย อย่าบ่มีเกลือกรายเกลื่อนไกล ดูดดวงสสิชัย ดาวดาดประดับนา สุริยะส่อง ดาราไร เพื่อร้อน แรงแสง